สวัสดีครับ ผม bongkoch5959 รหัสนักศึกษา หกหก ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและบริการ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับกรณีที่เราจะเป็นเจ้าของที่พักแรมในอนาคตที่เกาะสมุยนะครับ กรณีเราจะเป็นเจ้าของที่พักแรมนะครับ กลุ่มส่วนแรกที่เราจะต้องตัดสินใจในการทำธุรกิจก็คือ เราจะทำที่พักของเราเพื่อจับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนนะครับ ผมก็จะแยกออกมาเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือชาวต่างชาติ กรณีชาวต่างชาติที่จะมาพักเนี่ย เราคงสู้ที่พักแรมขนาดใหญ่และขนาดกลางไม่ได้ เพราะด้วยสภาพของของเราเนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มที่ทำเพื่อการพักแรมในประเภทของเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวต่างชาติที่จะมาพักเนี่ยเราก็คงจะได้นักท่องเที่ยวก็ประเภทแบ็คแพ็คนะครับ แล้วก็ประเภทที่อยากจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนพื้นเมือง แล้วก็ประเภทที่สองก็คือคนไทยที่จะมาท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในวันหยุดในช่วงปิดเทอมหรือเทศกาลต่างๆ ลูกค้าระดับนี้ก็คงจะเป็นลูกค้าระดับกลางลงไปถึงระดับล่าง ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็คงจะมีขีดจำกัดในเรื่องของงบประมาณในการที่จะมาใช้จ่ายในในเกาะสมุยนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่จะมาจัดสัมมนาประชุม กลุ่มนี้ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าต้องได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของงบประมาณ ถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็อาจจะมีพอจะต่อรองกันได้ แต่ถ้าเป็นระบบราชการจะมีเงื่อนไขหลักๆก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางข้ามจากแผ่นดินใหญ่มาเกาะ ซึ่งตรงนี้บางบางทีระบบราชการจะไม่ค่อยจะเอื้อในเรื่องของงบประมาณนะครับ แล้วก็ทีนี้ในเมื่อเราทำธุรกิจที่พักแรมเนี่ยแล้วนะครับ เราก็จะมาเน้นว่าเราธุรกิจประเภทของเราก็จะเป็นประเภทของการให้บริการนะครับ ถ้าเราจะคิดว่าทำที่พักแรมเนี่ยสำหรับให้ลูกค้ามาพักอย่างเดียว ตรงนี้อาจจะเป็น จุดอ่อนหรือจุดด้อย ที่ลูกค้าอาจจะลดความ น่าสนใจ เพราะว่าจุดที่ตั้งของเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่ห่าง จากสถานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นร้านสะดวกซื้อ หรือร้านอาหารเนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะมองเรื่องความลำบากหรือความไม่ ไม่สะดวกสบาย นะครับ ตรงนี้เราในฐานะผู้ประกอบการเนี่ย อาจจะต้องจับมือกับเครือข่าย นะครับ เช่นผู้ประกอบการร้านอาหาร กลุ่มประมง ในพื้นที่ แล้วก็ ธุรกิจรถโดยสารต่างๆที่จะมาช่วยบริการ ให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบาย นะครับ อันที่สองเนี่ย เราจะต้องออกสื่อทางโซเชียล นะครับ ไปทั้ง ระบบภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษหรือจะเป็นภาษาจีน เพื่อจะสื่อให้ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการของที่พักของเราเนี่ย ได้เห็นถึง จุดเด่นหรือจุดที่น่าสนใจ ที่เขาอยากจะมาพัก นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จุดขายที่เราอาจจะ ลงในสื่อโซเชียลก็อาจจะว่ามีบริการ เช่นพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือดู พระอาทิตย์ตก หรือไม่ก็อาจจะมี จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้บริการกับนักท่องเที่ยว นะครับ สำหรับปัญหาเนี่ย ที่เราจะเจอในการทำที่พักแรมในอนาคตนะครับ เกาะสมุยเนี่ยก็ที่เรารู้กันอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ย มีกลุ่ม พวกนายหน้ากลุ่มมาเฟีย ที่แสวงหาผลประโยชน์ อยู่ตรงนี้ จำนวนมาก มีทั้งนัก มาเฟียชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทย สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยที่ขึ้นชื่อก็คือนักท่องเอ่อ พวกนักธุรกิจชาวรัสเซีย นะครับ กลุ่มตรงนี้เขารวมตัวกันมานาน บางครั้งเนี่ย ระบบราชการของประเทศไทยหรือฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายปกครอง ก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้ นะครับ อันที่สองก็คือ ผู้ประกอบผู้ประกอบการและก็นายหน้าเนี่ย บางครั้งเนี่ย ผลประโยชน์ตรงนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับ ผลตอบแทนที่ที่พัก ต่างๆเนี่ยเสนอให้เขา ได้เปอร์เซ็นต์ หรือได้ผลตอบแทนมากกว่า จุดตรงนี้เนี่ยจะทำให้บางครั้งเนี่ย การสู้เรื่อง คุณภาพการบริการต่างๆเนี่ย อาจจะสู้ไม่ได้ เพราะว่านายหน้า หรือผู้ประกอบการ ด้าน จัดหาที่พักให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย อาศัยการนำเสนอเนี่ยดึงดูดบางทีทำให้นักท่องเที่ยว ลดความสนใจใน ที่พักแรมของเรา นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยที่ จะเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในอนาคตก็คือ เมื่อเราทำแล้วเนี่ย ลูกหลาน จะสานต่อธุรกิจอันนี้หรือเปล่า อันนี้คือปัญหาหลัก เพราะว่าปัจจุบัน การเกิดของคนไทยมีน้อย และ การ ทำงานหรือ หรือจะแสวงหารายได้เนี่ย คนรุ่นหลังๆจะค่อนข้างมองเรื่องทำงานเป็นเวลา จะไม่ค่อยมองเรื่องการทำงานแบบให้บริการ เป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่ง คนรุ่นหลังๆเขาจะมองถึงความลำบากความยุ่งยาก จุดนี้ก็คือปัญหาที่ เราควรจะคำนึงถึงในการที่เราจะเป็น ทำธุรกิจเป็นเจ้าของที่พักแรมในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ